สบายดียิ่งจะรักกระสูส่องบ่าวไก่นะมนี่ก็รซีมารีวิวคอมคอมตั้งโตเนาะอันนี้มันเป็นของดีเนะาะคือของเก่าเนาะที่เฮาซีมาประกอบใหม่เนาะแต่ยังพันมีอะไรเนาะในส่วนภายนอกหน้าตากะซีวีนี่เนาะ แต่มีดีวีดนนีเนาะเป็นเคสเนาะนเนาะข้างหลังกะซ,ซีมีประมาณนี้เนาะแต่มีมีส่วนหนึ่งเนาะความเก่าเนาะที่ว่าเพิ่นดื้อออกอาร์ดไดรเห็ดเนี่ยยังกันดื้อออกคนเนาะอันนี้ยังเหลือการ์ดจออยู่เนาะเราเปิดซัพพลายกันยังเนาะเราเปิดภายในกันเนาะ ี่เนาะภายในของจาาตัวนี้กะยังบริทํามความสะอาดเนาะมาเีสเบิ่งแต่ว่าถ่ายหูลงไปก่อนนานแล้วเนาะอันนี้กะมีความหูทางทางความท้งล้องนี่ก็ททางการประกอบนี่กับวลาเนาะแต่มีเล็กๆในหน่อยพอไปได้เนาะถือเลยถ่ายไปเนาะแล้วในเบ์ดก็เป็นอบ์ดรุ่นนี้เนาะ เปิดไฟ่าค่อนข้าง,างมืดเนาะก็เลยต้องเปิดไฟแฟลชอันนี้เนาะเป็นบบร์ดุนนี้เนาะแรมก็ยังมีเนาะแรมเนาะนแรมแรมยังมีเนาะ อันตัวนี้ยังโบได้เ็ษเบิ่งเนาะบบมีหรือบ่ออันเกิน cpu เนาะตัวนี้ดูว่าถือโดนถอดไปแล้วมันโบได้ใครเบืง้งแอบซองซองเบิ่องน่าสีย่างเนาะยังจะมี cpu เนาะอนี่เะระเอาเวอร์ supply หาพนะันตาเนาะ สุดดีพีดียังมีเนาะโบมีแต่ฮาร์ดไดเนาะนี่เนาะสี่เนาะมีแต่ซส้มแต่ว่าโดนถอดออกไปแล้วเนาะฮาสีไปหาตัวฮาร์ดไดเนาะประกอบมาใส่เนาะแต่ยังดีเนาะยังมีกระจอเนาะยังมีอยู่ยังครบอยู่เนาะกระจอยังเหลืออยู่ตะกะฮาร์ดดิสก์แรมเนาะเหลือกระจอเนาะ เอาไปซัพพายก็มีแหละเนาะถือว่ายังขาดตัวเดียวถ้าตัวเดียวมาอ่าเก็เนี้ยอาจได้ไม่ใส่เนี่ยคือว่าจบเนาะคือว่าเซ็ตสมบู่นั่นคือประกอบได้เนาะความหน่อยหนึ่งก็ก็จะมีนี่ตัวนี้มีช่วยซัพพายมีการ์ดจออย่างเงี้ยอาจได้พวกแหลมพวกยังครบเนาะถือว่าเอาไปประกอบได้เนาะนี่เนาะ ซ้ายก็ยังดีเลยเนะยาะซ้ายต่อซ้ายยังมีครบเนาะ <c oughs> นบึงสภาพบอด <c oughs> สังเกตบึงซีเนี่ยคาปาเซเตอร์กับบริบวมเนะผมมีน้ำยาซึมเนาะ ซึมตามกระบอกได้เนาะถ้าหากว่าบัวมม่เรามีน้ำยาซึมนี่มีปัญหาต้องปิดได้เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนซีจัมพ์พวกนี้เนาะเพราะว่ามาคายเคยเจอเนาะซีบวมเนาะคาปลาเนาะคาปาซิเตอร์เดือบวมระบบไฟมีปัญหาเนาะเปิดได้แน่โมเด่เนาะถือว่าต้องต้องได้เปลี่ยนใหม่เนาะ เดบกายเป็นสิ่งที่ทำความสะอาดเนาะเป่าปัดฝุ่นเป่าฝุ่นเรียบร้อยเนาะการเสกทำความสะอาดแล้วก็สีฮะซื้อหาดได้มาใ,ใส่เนาะประกอบเสกเบื้องเนาะว่าสีได้บ่หรือบ่ได้เนาะไอ้บางต้นนี่นะเนี่ยบกกายการเสียบไฟลง,งเบื้องนาะ ไฟเบิ้งเน,นวใดแบวนี้น,นะเปิดสวิตช์ตนะึ๊บเป็นแนวใดอย่งงีทันเปิดสวิตช์ตัวนี้นะออนเครื่องเนะ ห้องแล้วนะไปเข่าเข่าบอดลมใจเข้าบอดไม่ว่าโอเคเนาะ ขาดอย่างเดียวเนาะที่ยังบโบมีใส่เนาะมันขาดอยูอย่างเดียวเนาะมันขาดบริมีอย่งหลายเนาะสำหรับทีว่าซื้อมีขอบเก่าหรวมอยากประกอบใหม่เนาะมันกะง่ายๆเนาะมีฮาร์ดดิสก์แล้วก็มีการ์ดจอมีแรมเนาะ p o w ไ r s u ั p l y เนาะ้ามีอยู่ได้กับเอาตัวเก่าออกใส่ก็ได้เนาะเอาไว้ซัพพลาเก่าออก็ได้เนาะนี่กับ CPU เนาะตัวนี้เนะ,นเนอะโอเคล้าก็สิบประมาณนี่แหละเนาะ